บอกเลยว่า deck ศักดิ์สิทธิ์สุดแล้ว deck นี้
5 ทุ่มอยู่เลยนอนทำไมรีบนอนอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ถูกเด็กปะเนี่ย ถูกเด็กปะเนี่ย
เออทีนี้รอแยว รอแยวพาลาดิน
เอ๊ะ ถูกอ๋อถูกก็ได้
สี่ห้าโอ้โหมือ ก็เล่นได้
รอแยวกับ
ไม่เปลี่ยน
เจเนซิสว่ะ
ก็อดเด็ด นาคิซาวาเมะอะไรเนี่ยน้องชื่อออริจินก็อดเน็ต
หนึ่งสอง สามสี่แล้วก็เปลี่ยนหนึ่งใบเปลี่ยนสองใบครับ
ครับ
หนึ่ง สองโอเค
หัวหรือก้อยครับ
หัวก้อยครับ
ก้อยอะไรครับ
ก้อย หัว เนี่ยดวงมันให้ผมมาเล่นคนแรกอีกอะ
เล่น JD เล่นก่อน <laughs> ผมได้สไตล์แรก
ไล่ จบเทิร์น
จัวครับ
ผมจะสไตล์หรือเปล่าประเด็นอะ
ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยผมว่า ตีเลยอ่ะเอ้ยเดี๋ยวลงทำไมวะเนี่ยเออตีเลยตีเลย
อ๋อ
เอาเลย
โอ้โนการครับอ้าว
อ่ะผมลืมเหรอ
นึกว่า
โอเคฮะ ลังแวนเนาะตีแวนครับ
ครับ12เท่า กัด5,000ฮะได้หนึ่ง
เอ้ยเอาอีกแล้วเช็คคีออแวนครับ
เอ๊ะมันยังไงอะ
เอ๊ เด็กเนี้ยบอกเลยลงยันมา ผ่านฮะผ่าน
อุ้ยไปแล้ว
อามารูด้าลง
จั่ว
เมื่อกี้ตีฮิตเซิร์ช
โอเคฮะ
แป๊บหนึ่งนะเซิร์ชโอเค exceed
โอเค
ครับ
ผม skill ความลับสวรรค์ฮะเปิด top
อุ้ยความลับสอง
เอาเข้า soul
ว้าว
เลด แมทเทิล
Battle
9,000
เข้าครับ
van เช็คครับ
ฮิวโอ้โหเอาแล้ว
ฮิล ผมฮิลโมนะจะบอกไว้ก่อน
เช็คเอาสิ <laughs> ใช่คุณโม้เมื่อกี้สี่อันแหละ
โมทุก deck เลย
แต่ผมขี้โม้กว่าผมบอกเลย
เฮ้ย
ไลท์
คุณอย่ามาดูถูก
เดี๋ยวดูนะ เนี่ยผมได้คีย์แล้วโยนพลังให้ข้างด้วยตีฮะ
ผมปล่อย
เช็คโอ้ยไม่ได้ไม่ได้
คุณขี้โม้จริงๆ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว ตายแล้ว
Stand and draw น่ะเห็นไหมผมก็ไม่ได้ ผมไม่ได้เอามาเพราะคุณเลย <laughs> แล้วป้าเอามาไม่ค่อยขึ้นด้วยเดี๋ยวผมเปิดหาก่อนความลับสวรรค์โอเค เปิดโปท็อป
อุ้ยเกรดสามแน่ๆแหละ
ไม่แน่หรอกครับ
ทิกเกอร์ทิกเกอร์อ่ะโอเคครับ เข้าเลยครับ
ไป
คีแน่ๆ
เช็ค
เห็นไหมบอกแล้ว เกรดสามเกรดสาม
ตัวป้ามาขึ้น
โอเคฮะ จั่วครับ ไหล ยิง
โอเค
เอ้ยมันไม่ได้ไม่ได้ยิงได้ตัวนี้โอเค
อ๋อโอเคครับ
เกรดหนึ่งหรือมากกว่าครับผม เอาจริงตีเลยก็ได้ครับ11,000
ผมจะวัดกับคุณอีกรอบหนึ่งผมไม่กัด
ไม่มีไม่มีครับคีพลังแวน
อีกแล้ว
<laughs> อยากวัดอีกรอบไหมฮะ
ผมจะโมฮิว
ไม่มีอะอ่าดิ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมจะโมฮิว stand and draw
Final turn เลย
ride
อุ้ยไฟนั่นเธอเลยเหรอ
อามารูด้าความลับสวรรค์
เลือดสองแดมเนี่ย
อาเข้า soul
เลือดที่สองแดมเนี่ยเอาเลย
คอโซ
แล้วก็สไตล์
ครับ
เออ นี่ก็ได้
โอเค
โซบาสา
อุ้ย เพิ่งรู้เก่งขนาดนี้
<laughs>
ไตฟรีซะด้วย
สไตล์
ว้าว
สไตล์ skill
ครับ
บอกว่าอะไรวะลืมละไม่ได้เล่นนาน
ชาร์จ อะไรวะเนี่ยความหนึ่งเหรอ
อ๋อความหนึ่ง soul charge สอง
สองโอเค
ถ้าติด
ความลับสวรรค์
ความลับสวรรค์ก็จั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วก็บอกเลือก unit ไม่เกินสองตัวบอก4,000โอเค
โอเคครับ
ความหนึ่ง soul charge อ่ะผมเปิดอย่างนี้เลยแล้วกันจะได้รู้
ได้ฮะ
ติดตัวนี้ติดความลับสวรรค์ฮะ
โอเคครับ4,000 4,000
ใช่แล้ว บวก van 4,000
โอเค
บวกตัวเริ่ม4,000ผมจั่วหนึ่งปุ๊บ โอเค
ครับ
call โคโตโนฮะครับโคโตโนฮะความลับสวรรค์
อุ้ย
เอาเข้า soul
อ๋อสุดยอด
เข้าจากความลับสวรรค์บวก2,000
โอเคครับ
จับ rest
จับเลสอ๋อแล้วก็ตัวเริ่มเก็ตแล้ว
ลงอาซุสะ
โอเค
ความลับสวรรค์ เข้า soul จับ rest skill ตัวนี้เหมือนโคโตโนฮะเลยฮะบวก 2,000
โอเค ครับ
บวก4,000แล้วก็ skill ตัวเริ่มครับเอาเข้า soul
โอเค
ทำไมได้วะอ๋อแล้วก็ stand หนึ่งใบ
อ่าแล้วก็ลุกโอเค
จั่วการ์ด skill เห็นเข้า soul บวกอีก1,000
อือฮึ สี่
skill เกลจา เอาไปใต้กล่อง
ครับ
stand หนึ่งตัวบวกอีก3,000
3,000โอเค
ปึ๊บปึ๊บโอเค
ครับ
call เกลจาความลับสวรรค์
อืม
เอาเข้า soul
เด็กที่เช็คท็อปกองเก่งจริง
บวก <laughs> เก่งกว่าออราเคิลอีก
จริง <laughs> จริง
บวก7,000แล้วก็ rest แล้วก็ เกลจา
ครับเหมือนเดิมบวก3,000ลุกโอเค
stand บวก3,000
926แล้ว
ปึ๊บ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 โอเคประมาณนี้แล้วกัน battle ฮะ
ขอบคุณครับ
17,000
หมื่นครับ
26ครับ
อยากปล่อยแวน พีจีโซบา
โอเค 30,000ครับ
เข้าครับ
First check skill ไดบอร์ด
โอเคได้บอร์ดลุก
โซบา3
ขอดูโซ่แป๊บโซ่มีสี่ได้รอบเดียว โอเค
ใช่ แล้วก็ skill ใบนี้ กับกอง
กับกอง
stand
ว้าว
ก็ stand
อื้อหือ ดูพลังจิต
หงาย
เก่งนะเนี่ย
สนามอิทาแล้วก็บวกอีก 3,000
ขอหมื่นแล้วก็ขอหมื่น
โอเคขอ 15,000
โอ้โห ค่า15,000แค่ตัวเดียวไม่ ได้มีบูทนะ
Second check heal
เอาแล้ว
หมูอ่ะ
มาจริงว่ะ
ผมบอกแล้วผมจะ heal โม
มาจริงว่ะ
เอ้ยรับแดมเผื่อความหน่อยก็ได้ มั้ง
Third check heal
โอ้ย
ขี้โม้อ่ะ
ผมบอกแล้วผมโม
แย่ละ
heal คุณเป็นไงล่ะ
หนึ่งแดมเนาะ คีพลังแวน
ใช่ครับ
เอ้ยรับแดมหน่อยคุณเออ
ผมโมคี
โอเค
อ่ะข้างหนึ่งขอ5,000อีกข้างหนึ่งขอ
17,000
15,000 อยู่ดี
ขอ15,000อีกครั้งขอ 15,000
กาดครับ
กาดตัว5,000เออ15,000ค่อยค่อยรับไป
นี่
ปล่อย
เผื่อไม่มีดำเล่น
ตีครับ End phase
จัวครับ แหมน่าจะเอาอีกสักรอบหนึ่ง สไตล์ครับ ทำอะไรไม่ได้ด้วย สไตล์แรกก็จะเน่าๆหน่อยนะฮะ
ใครครับ
ต้องหยาบแล้วแหละอย่างเงี้ย ชึบ
คุณโมคีใส่ผมก่อนผมก็ต้องโมฮิวใส่บ้าง
เฮ้ย เอาไปเลยครับวันนี้ ไอตัวที่แรงๆเนี่ยไปเลยฮะ
อืม โอเคครับ
โอเค ชึบ คอครับเก็บบาร์เตอร์
โอเคครับ
บวก5,000ทำไมเบาบางเลยลูกพ่อ จะตายตั้งแต่สไตล์แรก <laughs> โอเค ตีข้าง
ผมกัดหมื่นครับ
ตีแวนครับไงแดมสีไดฟ์
อ๋ออันนี้ PG เอ้ย P การ์ดครับ
จิกะ โอเคครับ
เป็นใบไหนดี Elite แล้วกันครับ skill Elite ครับเก็บไม่เกิน3ใบบวก5,000
โอเคครับ
เก็บใบ นี้ ชูโซเก็บใบนี้ เก็บใบนี้ชูโซเป็น31,000 แล้ว
อือหือ ได้เดียว
31,000ได้เดียวบวก ผมเก็บกองอีกแล้วกัน
โอเคครับ
Elite น่าจะมิดแล้วครับ
มิทะ
โอเคครับ ชูโซ ชูโซ แล้วก็ใบนี้ชูโซ โอเคครับ
หนึ่ง สองออกข้างครับสามออกข้างฮิว สี่ครับ ออกข้างฮิวเอ้ย
เฮ้ยมันโม้พอกันแล้ว
3-1 2คีครับ อย่างชอบ
3-1-2 คีไม่กัดครับ first check second check
สองฮิวสองฮิวครับผ่านนะ อะไรวะเนี่ย
stand and draw
เดี๋ยว
skill ครับโซบัส3
มีพอมีหวังอยู่
1
สองสามสไตล์ฟรีเนาะ
2 แล้วก็3ครับแล้วก็ skill ตัวนี้เจนเบก1เมื่อถูก
จบ ถูก
ถอดออกจาก soul
yes sir
แล้วก็ soul charge 1ถ้า van เป็นสมบัติถ้า van ติดความลับสวรรค์โซบัส
สมบัติสวรรค์
soul charge อีก1เป็น soul charge 2ก็
โอเคครับ
soul charge 4ใบ1 2 3 4
สอง ลองได้เอานะ
ไม่กลัวครับ
16 ใบอยู่แล้วยังไม่เอาหรอก
ไม่กลัว ไม่กลัว
แค่โซชาร์จรัว
โอเค
5แดมมันเนี้ย5-2นะ แล้วดูมือเขาดิ แล้วดูมือเขาดิ
อย่างชอบ
ไปเอ็มอิสทาสไตสกิล
ว้าวอิสทา
ความหนึ่ง soul charge ตึ๊ดตึ๊ด ติดความลับสวรรค์ฮะ
คีไปแล้ว ขอบคุณครับ
แล้วก็เลือก unit ไม่เกิน2ตัวบวก 4,000
ปึ๊บ
บวก 4,000 แล้วก็จั่ว1
โอเค
โอเค
โอเคครับ
นี่ ลงนี่ความลับสวรรค์ฮะ
โอ้โห
เข้า soul
เอาเลยครับ
เลส
เลท
บวก 2,000
โอเค
บวกอีก เป็น
3,000ปะ
6,000
6,000เลยโอเค
แล้วก็ ลงนาคิซาวาเมะครับ
ความลับสวรรค์
ไออาวานามิ ความลับสวรรค์
เข้าโซ โอเค
เข้า soul
ครับ
เลสบวกอีก นี่
ห้าหก
โอเคผม battle เลย
เจ็ด
14 van ครับ
อุ้ย แป๊บนะ เสพได้ครับถ้าแวนเป็นมาสเตอร์
โอเคครับ 18,000แวน
ปล่อยครับ
โอเคครับ30,000
พีจีครับ คือ
โอเคครับ
ในนั้นมี trigger ประมาณถ้าไม่นับใน soul 9ใบอะถ้าไม่นับบนมืออะเออใช่อันนี้
200 ล้านใบ
PG ครับ ไม่ ไหว
First check skill ได้บอร์ด
เอาเลยครับ
1 2แล้วก็ ใบนี้ สาม skill ตัว stand ฮะเอากลับใต้กอง
โอเคครับ
เลือก stand หนึ่งใบ stand เป็นใบนี้
ครับ
แล้วก็ใบนี้
โอเค
ตึ๊บตึ๊บแล้วก็หงาย G หนึ่งใบอะไรก็ได้ หงายเป็น ใบ แล้วก็ stand ตามอิสทาครับที่หงายอยู่ใน G zone stand สองใบหนึ่ง
โอเคครับ
สองตัวนั้นบวก3,000
ได้ครับ
เจ็ดบวกอีกหนึ่ง โอเค สองครับ
สองสาม
สาม stand
stand โอเคครับ
พลังข้างนี้ แล้วก็ stand
อืม
29,000 van ครับ
แรงยังวะ
ปล่อยครับ
28,000 van ครับ
ปล่อยครับ
จบเชิญฮะ
โอ้โห
จั่วครับ
5-5ครับตอนนี้ ฝั่งเขาสไตล์แรกอยู่เลย
<laughs>
เหรอ
ฟุจุฟุจุฟุจุ
จริงดิแล้วหงายแล้วตั้งเยอะแยะเนี่ย จีกาสอง สไตล์สองอ๋อโอเค
search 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 search
แล้วประเด็นคืออีตัวมังกรเนี่ยชีวิตผมเหมือนไม่เคยใส่มาในเด็กอะ <laughs> หายไปไหนหมดวะเนี่ย
ของไม่มาของไม่มา
ผมไม่ได้เล่นแคนพวกนี้ด้วยอะผมไม่รู้เรื่องเลย รู้แต่ลงบัตเตอร์เบดรัวๆแล้วก็ นอนหมานอนหมานอนหมา
อ๋อ คว่ำหนึ่ง
นอนหมายืนเบสนอนหมายืนเบส
ทำเป็ด
ทำเปร็ด
น้องทำเป็ดน่ารัก
ทำเป็ดเตอร์
น่ารักทั้ง royal ทั้งชาโดว์เลย
โอ้โหอันนี้บวก3,000
หมาคลาสสิกใส่ตลอด เอ้ยบัสเบดนี่
ไงแดมครับ
ไอเทคที่ว่าตีแล้วได้เช็คนี่คือมาจากไหนวะ
เอ้ย จากอัลเฟรดเนี่ยครับผม
อ๋อหน่อยตัวไหนนะ
ยิงครับ
อันเฟรด
ความสองยิงหนึ่งโคตรพยายามเลยว่ะ
เราเล่นเราเล่นไม่ยิงไม่ยิงพูดผิดเอาคืนเอาคืน
ได้ เอา
ผมว่าจะทำได้อะไร
เอาคืนเอาคืน
ผมว่าจะทำอะไรได้มากกว่านี้นะสองเขาเนี่ย
เอา
เออไม่ยิงไม่ยิงคอความหนึ่งแจกเทคบัตเตอร์เบด
เอา อ๋อ น้องหมา
บัสเบดได้เช็ค
ใช่
อ๋อแต่บัตเบดมันก็เช็คครั้งเดียวปะคะ stand มา
ใช่ครับ
โอเค
13,000 เพราะผมจะออให้บัตเตอร์เบดผมไงคุณต้องตายด้วยท่าแบบ
13
<laughs> โอเคผมเช็คได้สามคีย์อะรอบเนี้ยจริงๆโอเคครับ
ผมจะไม่ตาย
<laughs> ตีตีตี
<laughs>
30,000
30,000 ทีจี
ครับ
ทิ้ง ใบนี้ครับ
ออกข้างยังอีกออกข้างออกข้างโอเคครับ
ไม่เอาอะไรเลย
17,000 17,000
ออกข้าง
17คอ 5,000 ให้ไป5,000เอ้ยให้หมื่นพูดผิดอีกอะ
ขอหมื่นขอหมื่น
สองได้นะ
โอเคมาเหอะ
เจอเข้านะ
ไม่เข้าหรอก
เข้าอสามสามแดม
นั่นไง
แม่งเอ้ย
เนี่ยอีมังกรมันอยู่ใต้กองอ่ะ
ไม่ผมใส่คี 12ไง
แป๊บนึงนะ อีกแล้ว
royal ยังใส่คี12อยู่แล้วนี่
ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้เอาไอ้นี่ไปแก้แค้นนะเกโดล่า
แกแหนไงเอาอีกแล้ว <laughs> ไม่เอา เกียร์ล่างจะไดเมนล่ะ เอาแวนตีไปเลย
เฮ้ยผม เล่นมา